เมื่อวันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 ณ โรงแรมเซ็นทาราอุบลราชธานี บีลีฟ บริษัทชั้นนำระดับโลกด้านการบริหารจัดการ และพัฒนาเพลงดิจิทัล ผู้เป็นศูนย์กลางความร่วมมือที่นำเสนอโซลูชัน และนวัตกรรมแห่งวงการเพลงรูปแบบใหม่ๆ อยู่เสมอ ถือโอกาสจัดงาน Believe Amplify เวทีสัมมนาที่จัดขึ้นเพื่อมอบโอกาสให้แก่บุคลากร ในอุตสาหกรรมเพลงไทยอีสาน ทั้งค่ายเพลง และศิลปินอิสระ มาร่วมสร้างประสบการณ์ พร้อมแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน เพื่อต่อยอดอนาคต และยกระดับเพลงไทยอีสาน สู่ตลาดอุตสาหกรรมเพลง เทียบเท่าหรือเติบโตไปในระดับสากล
บีลีฟ เป็น Music Distributor ครับ หน้าที่หลักๆของเราคือจัดจำหน่ายแล้วก็พัฒนาศิลปินแล้วก็ค่ายเพลงนะครับ แล้วก็พาเพลงไปถึงหูคนฟังให้มากที่สุดด้วยครับ จริงๆแล้วนอกจากมากที่สุดแล้วก็ยังหวังจะให้ไปด้วยความยั่งยืนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆเราพัฒนาศิลปินแล้วก็ค่ายเพลงจากที่ภาคกลางเราเริ่มต้นจากที่กรุงเทพเนาะแล้วก็ปัจจุบันก็มีขยายมาที่อีสานนะครับมากขึ้นนะครับ มีบุคลากรที่ประจำอยู่ที่ภูมิภาคที่อีสานอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ลาวด้วยนะครับ มีที่กัมพูชา มีที่พม่านะครับที่ภาคใต้เองก็มีนะครับ
ก็ส่วนใหญ่เราจะให้ความรู้นะครับรวมถึงเราใช้พวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามาช่วยให้กับศิลปินค่ายเพลงต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอาเพลงของเราไปให้ถึงต่างประเทศรวมถึงคนในประเทศด้วยนะครับ
ครับทีนี้จุดประสงค์สูงสุดของการ distributor ของเพลงของเราอะครับคืออยากจะให้เพลงเนี่ยไปถึง international ได้นะครับแล้วก็คือให้คอนเทนต์ที่เป็นเรียกว่าเป็น local content คอนเทนต์เพลงไทยอะครับไปถึง international ได้นะครับแล้วก็แย่งพื้นที่ของ international เนี่ยให้เป็นของเราให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงไว้ในพื้นที่ที่อยู่ในประเทศของเราก็ให้เป็นเพลงไทยที่เป็นเพลงที่ได้รับการโปรโมทหลักๆมาด้วยนะครับ จุดประสงค์ของการจัดงานของ Believe Amplify นะครับในครั้งนี้ที่เรามาวันนี้คือว่าเรามองเห็นว่าตลาดที่อีสานนะครับมีค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินที่เกิดขึ้นใหม่เยอะมากนะครับแล้วก็ทั้งค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินเนี่ยค่อนข้างมีศักยภาพมากนะครับแต่ว่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการนำเพลงขึ้นไปอยู่บนบริการอย่างพวก digital streaming นะครับทั้ง audio stream ทั้งสตรีมมิ่งแบบที่เป็นเพลงแล้วก็สตรีมมิ่งแบบที่เป็นวิดีโอนะครับก็เลยมีพอดีมีโอกาสตรงนี้ก็เลยมาวันนี้ก็เลยมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อยากจะให้ศิลปินแล้วก็ค่ายเพลงเนี่ยมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นในการทำเพลงของตัวเองเนาะ
ก็จริงๆแล้วคือความคาดหวังของเรานะครับก็คือว่าอยากจะให้ศิลปินกับค่ายเพลงนะครับรู้ว่า เพลงของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเป็น asset หรือว่าเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับที่จะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวหรือว่าเป็นอาชีพหลักๆจริงๆได้นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้แค่มันมีแค่ในส่วนของแค่ YouTube นะครับแต่ปัจจุบันแล้วจริงๆโลกของเราเนี่ยครับมันมีบริการอื่นๆมากมายเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ YouTube นะครับมันมีพวก Spotify มี Apple มีอะไรพวกนี้นะครับที่คนทั่วโลกเขาใช้กัน
อยากจะฝากถึงค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินอิสระในปัจจุบันนี้นะครับที่ทำเพลงนะครับการปล่อยเพลงอย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนอกจากคุณภาพเพลงที่ทุกท่านมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็การมีตัวตนของตัวเองนะครับในกรณีที่เป็นค่ายหรือเป็นศิลปินเนี่ย ไม่ทิ้งความเป็นตัวเองอยู่ในเพลงอยู่ในผลงานของเราในนั้นนะครับแล้วก็การมี distributor ที่ดีที่สามารถช่วยกันผลักดันพาเพลงของเราไปถึงหูคนฟังให้ได้มากที่สุดอย่างยั่งยืนด้วยเนี่ยครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะช่วยส่งเสริมเพลงของเราให้ทำงานได้อย่างยั่งยืนเหมือนกันนะครับ